มีสีประเภทหนึ่งซึ่งกินได้ภารกิจ challenge แบบที่ไม่เคยทำมาก่อน
อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์
เรามีอันนี้อันเดียวที่นี่
แต่ผมชอบของคุณนะ
จะวีแบบทุกอย่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฮัลโหล วันนี้เราอยู่แถวเอกมัยครับ ตรงเกตเวย์ แต่เราไม่ได้จะมาเกตเวย์ เราจะมีอะไรสนุกสนุกมาทำกันนิดนึง ด้วยความที่ว่าเราอยู่บ้านกันมานานมาก แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าแบบอยากจะหาอะไรทำที่มันสนุกสนุกให้น้องกรได้ออกมายืดเส้นยืดสายซะหน่อย อีกอย่างหนึ่งเผื่อใครไม่รู้นะครับ น้องกรนี่คือชอบศิลปะมาก เคย paint เสื้อให้ตัวหนึ่งแล้ว อยากรู้ว่าเป็นไงไปดูตรงลิงก์นี้ นี่นี่วันนี้เราก็เลยตั้งใจว่าพาน้องกรมาวาดรูปเล่นซะหน่อยแต่ข้อแม้ก็คือว่าสีที่ใช้เนี่ยต้องเป็นสีที่คนท้องใช้ได้
ก็คือสีที่มันไม่มีสารระเหยอะพวกสีอะคริลิกสีน้ำสีน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องตัดทิ้งไปก่อน ใช้เป็นพวกสีไม้สีเทียนแทนสีที่ละลายน้ำไม่ได้ทุกคนคือปลอดภัยกับคนท้องนะคะ
แล้ววันนี้เรามีร้านร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนมา ถ้าใครที่ชอบศิลปะ เกิดสมมติว่าอยากจะทำงานศิลปะขึ้นมาในช่วงเวลาสักแบบตีสองตีสามร้านนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้านนี้ชื่อร้านว่ามีเดียมแซบอยู่ตรงข้ามกับเกตเวย์เอกมัยเลย เดี๋ยวมาลองดูกันว่าข้างในเขามีอะไรบ้างได้ข่าวว่ามีเวิร์กช็อปด้วยนะครับ ร้านสวยมาก ตอนนี้เราถึงแล้วด้วยนี่สมมติว่าตรงนี้คือเกตเวย์ใช่ป่ะหันทางนี้ก็เจอกับนี่เลยมีเดียมเห็นป่ะเราจะเข้าไปดูข้างในกัน วันนี้จะมี challenge อะไรบางอย่าง เดี๋ยวมาลองดูกันนะจ๊ะว่าจะเป็นอย่างไรนี่คนนี้ใกล้อ้วกเต็มทีแล้ว หนูชอบศิลปะตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
ตอนเด็กค่ะ เคยประกวดวาดรูปได้ที่หนึ่ง
ประกวดวาดรูปด้วยเหรอ
ใช่ ประกวดวาดรูปตั้งแต่แบบตอนอนุบาลจนประถมอะไรเงี้ย ส่งประกวดทุกปีเลยเขามีตัวแบบให้ไง แล้วก็วาดให้เหมือน แล้วก็ระบายสีอะไรเงี้ย
วันนี้อยู่ ซี อี โอ ของ Medium ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งซึ่งเป็นลูกน้องของพี่เติ้ลอีกที นี่คือเติ้ลนะครับผมผู้ที่เป็น partner in crime ของเรามาตลอด เอาละวันนี้เรามาถึง Medium แล้ว วันนี้เราจะมี challenge อะไรบางอย่าง ก็คือเราจะให้ทุกคนมาโชว์ความสามารถในเรื่องของศิลปะ แต่จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกติกากัน วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับเตรียมพบกับเจ้าของรายการบีม
ได้เจอกันนานเลยนะฮะ
เออ
วันนี้เดี๋ยวมาโชว์ความสามารถการเป็นจิตรกรของผม ซึ่งมันซ่อนเอาไว้อยู่ข้างในนะฮะ
ลึกไหม
ลึกพอสมควร
ไหนๆเรามาที่มีเดียมแล้วเราจะขอมาทำภารกิจ
เออ
challenge แบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวาดภาพแล้วกัน เราจะเลือกเอารูปที่มีชื่อเสียงระดับโลกหนึ่งรูปนะครับ มาวาดให้เหมือน โจทย์วันนี้คือใช้สีไม้วาดรูปให้เหมือนกับแบบที่สุด
อ่าวาดเสร็จแล้วถามคน
เออ ได้
ใครได้คะแนนน้อยที่สุดเลี้ยงข้าวมื้อนี้นะ เราจะไปกินข้าวต้มแสงชัยกัน
อ้อจะบอกว่าที่นี่เขามีเป็น coffee bar อยู่ข้างบนด้วยนะครับ สามารถจะแบบดื่มกินใดๆได้ด้วย
ที่นี่เขาเปิดปิดกี่โมง
ไม่มีเปิดไม่มีปิด ทุกอย่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จะนอนนี่เลยก็ได้
อ่ะก็แล้วแต่ก็ต้องลองคุยกับพี่ Security ดูไป ในเรามีการขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับว่าว่าด้านบนก็จะมีอีกหลายฟีเจอร์ร้านเขาดูเหมือน art gallery มากกว่ามีอุปกรณ์เกี่ยวกับศิลปะขาย
ผมมีสีน้ำเป็นสีน้ำที่ผมกินได้จริง
เติ้ลบอกว่ามันมีสีประเภทหนึ่งซึ่งกินได้
ไม่แนะนำให้กินแต่ว่าถ้ากินไปก็ไม่อันตราย
อ๋อคือไม่ใช่ว่าแบบคอแห้งว่ะ
พอแห้ง
ไม่ควร
หยกแม่ง ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ตายเหมือนกันใช่ไหม
สีสีก็คือสีเออเอาลองบีมลองชิมดิ
เออ สักครึ่งขวดเลย
ทำท่า เดี๋ยวมึงก็ไม่ได้ถ่ายต่อ นี่นี่นี่ถ้าเกิดใครสนใจแบบที่บ้านมีเด็กนะครับแล้วแบบว่าเกิดชอบ Primo
สองมุมที่เรามองเราเป็นสำหรับ Art Community แล้วกัน
อืม
น้องเราทุกคนที่เป็นเอ่อ staff เนี่ยเราเรียกเขาว่า Art Advisor
อ่า
สามารถถามได้ถ้าอยากวาดรูปแบบนี้ต้องใช้ของอะไร staff เราจัดการให้ได้
คือเขาเหมือนเป็น professional ด้านเรื่อง art ทั้งหมด
ใช่ครับ
คือให้ info ได้หมด
ใช่
คืออะไร
เจอเขาครั้งแรกแล้วก็นั่งคุยเรื่อง plan กันแล้วผมก็ถามเติ้ลถ้ามีคนวาดรูปแล้วสีหมดตอนตีสามจะทำยังไง
เป็นกูกูนอน
ที่มาที่ไปของ medium คือหนึ่ง point ที่เขาเห็น
คนเรานี่มันมันก็แปลกเหมือนกันนะอย่างบีมนี่ถ้าสมมติว่าเบี้ยหมดตอนคืนทำไง
เราต้องหาวิธีให้ได้
แต่นี้สีหมดทำไงเปิดร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
เออ เออ
ใช่
เออ
เรามี service
ส่งด้วย
ส่งด้วย
อย่างบีมนี่เวลาถ้าหมดนี่
เอ๊ะ
สั่งกับใครอย่างบีมอ่ะ
จะเอาให้เข้าคุกให้ได้ เออ
มีเว็บไซต์แบบ เฮ้ยกดเข้าเว็บสั่ง
อ๋อ
เรามีคนไปส่ง
อื
จริงสั่งตอนนี้ภายในแบบ
ม
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงของต้องถึงบ้าน ของทุกอย่างจริงๆเราเป็นแบบ Love the Earth เป็น Green Peace ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ตั้งแต่แก้วกาแฟ ถุงที่ใส่ วันนี้เราใช้ e-commerce
อ่า
ของที่อยู่ในกล่องเนี่ย เราจะเห็น bubble
อ่า
เราไม่ใช้ เราใช้เป็นกระดาษที่แบบรักโลก
อ๋อคือไม่เพิ่มจำนวนขยะไม่เพิ่ม pollution อย่างเครื่องทำกาแฟนี่ go green ไหมฮะ
เหมือนอยากโดนน้ำร้อนลวก เออ
<laughs> บีมครับ ซี อี โอ อายุสิบเจ็ดอย่างบีมตอนอายุสิบเจ็ดทำอะไรอยู่
เป็นคนดีมากๆวันๆไม่ทำ
เพราะว่า ครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเราจะมีรูปแบบหนึ่งรูปวาดรูปโมนาลิซาภายในเวลาสามสิบนาทีเป้าหมายก็คือวาดให้เสร็จสามคนนี้รูปโมนาลิซาสามใบออกมาเป็นยังไงไปรอดูไป มาครับอุปกรณ์แรกของเรานี่ผ้ากันเปื้อนอุปกรณ์แค่นี้เลยคนนี้จะแจก item มาชื่ออะไรครับ
จานีนค่ะ เป็น Workshop Manager ค่ะ
เอาสวัสดีครับ
ค่ะ
เอ่อสิ่งที่เราจะแจกอยู่ตอนนี้มันคือ
เป็นพู่กันสีน้ำค่ะ
ต่างไงกับสีแดงกับสีเขียวครับ
คนละสีค่ะ คนละสีค่ะ
เรามีอันนี้อันเดียวที่นี่ สีน้ำแผ่น
เป็นสีน้ำที่มาในรูปแบบแผ่นค่ะ เป็นแบบนี้
และอันนี้ฮะ
พู่กันแทงที่มีน้ำอยู่ข้างในตัวแล้ว
พู่กันแท้ง
ไปคาเฟ่เก๋ๆ ประตูท่าแพอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งเกา
ล่อกำแพงเลย
หอไปที่ไหนก็วาดกันแทนเขา
ใช่
ให้ดู
ชึบ
ก็คือป้ายเลย
ได้เลยสวยงามเก๋ๆ
ว้าว
อันนี้แม่งเหมือนยางลบของสีอะคริลิก สีที่วาด canvas เป็นสีขาวเหมือนใหม่ Welcome to medium
โอ้ โห
Welcome to medium
ยัง ยังจะทิ้งคำนี้ไม่ได้ คือตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็น อี พี tie-in ไปแล้วเออ
ยังไม่ทันว่าเลยคลิปไปยี่สิบนาทีแล้วตอนนี้
จะเริ่มแล้วนะไปแล้ว โอ้มันจุยแบบจิตโอ้ เฮ้ย
ไม่เหมือนเหรอ
เหมือนทีเด็ด
เชยนึกว่าเดอะนัน
I had a series of visions when I was younger.
ตาแดงก่ำเลย
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ผมก็ว่ามันคล้ายอยู่เลย
คล้ายโมนาลิซา
คล้ายอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมชอบของคุณนะคุณชอบของผมอ่ะ ออกไปทางอินเดียเหมือนกันนะ
เอาโอเคเสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วทั้งสามคนเดี๋ยวผมจะให้จิตรกรแต่ละท่านมา present ผลงานของตัวเองเริ่มจากท่านแรกก่อนนะฮะครับคุณบีมฮะ
มันจะเหมือนไปหรือเปล่านะ
อันนี้เหมือนส่องกระจกเลยเหรอ
เหมือนส่องกระจกเลย
เออเอาลองดูดิเฮ้ยเห็นขอบนี่ก็สวยแล้วเนี่ย
นี่นี่ใครไหมคล้ายๆกันเลยนะโทนสีแค่ขอบนะนี่มือนะ เอาเหี้ย คล้ายอยู่เลย
มีประโยชน์อย่างหนึ่งรู้ป่ะคืออะไร
คืออะไรฮะ
ดูไว้คลายเครียด
เฮ้ย ตาม
เซ็นไว้ด้วย
เซนอ่ะไปดูของน้องกรไปดูของน้องกร
เฮ้ยก่อนน้อย
นี่แต่โทนเขามาดีเหมือนกันนะ
เนี่ยดูดูจากขอบเนี่ยเห็นไหมสีเสยอ่ะขอดูเลยขอดูเลย
โอ้เนี่ย ปิดก่อนปิดโมนานี่เขาประเทศเลยนะ
ฝรั่งเศสฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส ดูของน้องกรนะออกมาอินเดียเลยนะ ต่อไป อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เฮ้ยแค่ปิดนี่ก็รู้แล้ว
เอาดูจากด้านล่างก่อนเป็นไง
อ่ะ
เอาเหมือน
เป็นไง
อันนี้มือทำไมเป็นเหมือนกีบหมูเลยวะ
เออ
คุณยังไม่เห็นไฮไลท์ คุณดูคุณดู
หัวเถิกมากเลย
เฮ้ย
ผีแม่ชีสัตว์ ตาแม่งแดงก่ำเลยเลย
เดี๋ยวนะจมูกทำหมอไหนเนี่ย
อ่ะฮะทุกคนและนี่ก็คือภาพทั้งสามภาพนะครับเป็นไงบ้างครับผลงานทั้งสามอันนี้
ดีครับ abstract ดีครับ
อ่ะลองดูครับคิดว่ารูปไหน
หนึ่งสองสามนะ
เออ
หมวดสามครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เลือกหนึ่งค่ะ
เลือกเบอร์หนึ่ง
เฮ้ย
สาวแขกของเรา
น้องแขก
ผมขอเลือกเบอร์สองมันมีสไตล์
จานี่เลือกเบอร์สามค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
งานศิลปะอันอื่นเนี่ยมันสวยปกติแล้วอ่ะ
มันสวยปกติ
งานน่ารักงานน่ารัก
น่ารักไงเอากลับ
อ๋องาน
ใช่งานน่ารัก
บ้านปะ เอากลับบ้านไหม
เอาให้ศิลปินกลับไป
ชัดสรุปแล้วบีมเป็นฝ่ายชนะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมีเดียมด้านหลังด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับถ้าสมมติอยากจะมาที่นี่มาไง
ขับรถมาแนะนำให้จอดที่เกตเวย์เอกมัยครับก็สามารถมาปั๊มบัตรที่เราได้
น่ะ
ถ้าใครที่ไม่ได้ขับรถก็แนะนำให้ลงสถานี บี ที เอส เอกมัยซอย สี่สิบสอง ครับ
อ่าฮะได้เลยเออแล้วถ้าสมมติว่าโซเชียลมีเดียถ้าจะติดตาม
เอ่อตอนนี้ก็มีทุกช่องทางครับ แต่หลักๆ เราจะเป็น Facebook กับ Instagram ถ้า Facebook ก็ตามเราได้ที่ Medium Official นะครับ Instagram ก็ Medium Official เหมือนกันครับ
ที่คุณกำลังแกะออกมานี่คืออะไรฮะผมเห็นคุณกำลังจะขายของอีกแล้ว
สิ่งสุดท้าย สิ่งสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านนะครับ เพราะว่ารูปแล้วอาจจะมีคนหิวครับ
อ๋อ
อันนี้มันคือ burnt cheesecake ครับ ความพิเศษของมันเนี่ย เราจะไม่หนีเรื่อง art ครับ บางคนอยากซื้อไปเป็นของขวัญก็สามารถเอาสีเนี้ยไปวาดได้ครับ อันนี้มันทานได้หมดเลย สีเราก็เป็น food grade เป็นสีที่แบบใช้ทานได้
เนี่ยนะ
อันนี้พู่กันก็เป็นแบบ food grade
พู่กันก็กินได้เหรอ
ใช่ทาสิ
ก็คือเป็นที่แต่งหน้าเค้กเลย
ใช่
อ่า
จริงๆ อันนี้เรามี service ทั้งที่ร้าน ถ้าที่ร้านเราจะให้เป็น palette ไม้ เราบอกเลยว่าถ่ายรูปนี่โคตรสวย
โอ้โห
หนึ่งเสิร์ฟจะให้เป็นแบบนี้ถ้ามาทานที่ร้าน
ระหว่างที่เรากำลังพูดอยู่นั้น
เซ็นเลยเซ็น
เส้นเลย
จะไปแขวนไว้บนหัวนอน
กูกลัว ถามบอกจะเอาไปฝากแฟนแฟนว่าไง
ใช่ มันบอกทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ
ขอบคุณมีเดียมมากครับผม
ขอบคุณครับ
ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไปกับ เค พี ที วี ด้วยนะครับ มาดูกันว่าคราวหน้าจะมาทำอะไรที่มันสนุกๆแบบนี้อีกบ้าง ใครอยากให้เราทำอะไร คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วย See ya.